สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวัดวัดอะไรนะ
ผม เอาคนนู้นเลยครับ
วัดท้องคุ้งนะคะ
ครับก็
ทุกคนจะมีงาน
ขออภัยร้านค้าจริงๆนะครับพอดีว่าโรงทาน
งานกฐินนะคะ จะมีงานกฐินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขออภัยจากใจเลยนะครับที่มานะครับ
อ่าเราจะมาเบิ่งบรรยากาศอ่ะ
และหาไม่เจอ
ว่างานกฐินวัดอ่าท้องท้องดุ้งบ้านเขาเป็นจังไดเนาะประเทศไทยบ่น่าเชื่อเลยว่าสิมีแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเลย
ไม่เห็นครับ ต่อศาลเจ้านะครับ
ชื่อร้าน ร้อยไม่อยู่เมื่อวานเมื่อวานนี้อยู่โยมเดิน
อันนี้คือวัดท้องดุ้งนะคะ
โยมก็เดินหาก็ไม่เดิน
ทุกคน ก็จะมีการงานกฐินกันนะคะ
อ่ะตอนนี้ขบวน หรือว่า นะ คาราวาน
คนมาเยอะมาก
นะองค์กฐินของทางเจ้าภาพ
อันนี้คือโรงทานนะคะ ทุกคน
ก็ได้แห่แหนขึ้นสู่ลงลงสู่
โรงทาน
อุโบสถวัด ท้องคุ้งตอนนี้ก็เริ่มเวียนกันไป นะไม่ทราบว่าได้กี่รอบแล้วเพราะว่า คณะสายทานศรัทธานั้นมากจริงๆ
อ้าวลบหน้าลบ โอ้สนุกมากทุกคนคนเยอะมากเลย
ไม่สามารถที่จะบรรยายเป็นคำพูดได้
โอ้ ตอนนี้ยังไม่แจก
เพียงแต่เห็น
นะครับเขาก็บอกร้อน
นะเป็นภาพเฉยๆ
เขาบอกคอยแป๊บหนึ่งเขายังไม่ได้แจกนะครับอ้าวก็มาเข้าแถว อ่า
อุ้ยรอข้าว
เอาผัดไทยก่อนนะครับนี่เติม
ข้าวสาร
อะไรหลายร้านก็
อืม
เริ่มแจกนะครับก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับก็ขอที่เชิญนะครับทุกท่านมาร่วมนะครับ
รอรอ อันนี้คือข้าวสารที่เขาจะมาแจกนะคะประเทศไทยแบบสุดยอดมากเลย
สำหรับอีกหนึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยครับทางวัดและเทศบาลตำบลนาป่านะครับ
หลบหลบลูกเข้ามา เข้ามา เขาแจกแล้วเขาถวาย
เราก็มีการจัดลอยกระทงของทางวัดทองคุ้งนะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง
เอามาแจก
ทุกท่านมาร่วมลอยกระทงและถวายสังฆทานนะครับเราก็จะมี
อันนี้ อันนี้คือข้าวที่เขาจะเอามา
ทุกปีนะครับก็
เอามาเอ่อทำบุญนะทุกคน
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้เราก็
โหสุดยอดมากเลย
มีงานลอยกระทงนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
อลังการมาก
มาร่วมปิดทองหลวงปู่หลง
หนูระวังรถนะ
และ ลอยกระทงนะครับและถวายสังฆทานนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับก็อาทิตย์หน้าใกล้ๆแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
โอ้โรงทานเขาใหญ่มาก
มาร่วม ใน
อลังการมากค่ะทุกคน
วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็จะมีการ
อันนี้ขอ หนูระวังรถลูก
ถวายสังฆทานและ ลอยกระทงสำหรับกระทงนะครับทางวัดเราก็จะมีกระทงจำหน่ายนะครับบางท่านมาบอกโอ้ยเราจะขอขาย
ตาไปไหนมา <laughs> คนเยอะอย่างนี้ โทรอย่างเดียวแล้วเห็นกัน
เซ็ตกระทงนะครับเราก็จะมีกระทงนะครับทางคณะกรรมการและคณะโรงเรียนนะครับ
ข้างหน้านั่นแหละ
คุณครูโรงเรียน ไพโรจน์ประชาสรรค์นะครับก็มาร่วมทำกระทง
อันนี้ ลูกขยับเข้ามาขยับเข้ามาข้างใน
จำหน่ายนะครับก็ขอเรียนเชิญประชาสัมพันธ์
ขยับเร็วเออมัน
ในงานลอยกระทง
ทุกคนแบบโห
ซึ่งทางเทศบาล
นี่คือข้าวที่เขาจะเอามาบริจาคนะ
นำโดยท่านสามารถสุขสว่าง ยกเทศมนตรีนะครับ
มีข้าวมีมาม่าแล้วก็มีกับข้าวทุกอย่างเลย
ก็ดีนะครับ และ จากบริเวณงานก็ดีทางวัดท้องคุ้งของเราก็จะมีการจัดลอยกระทงก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาร่วม
คนเยอะมาก
กันเยอะๆนะครับแล้วก็
ไปดูมา
มีการถวายสังฆทานด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญ
ข้างบนคือแห่แห่ไอ้กฐินนะทุกคน
ครับก็ขออภัย
ตอนนี้เขาแจกน้ำก่อน
ร้านค้าทุกท่านนะครับทางคณะกรรมการของทางวัดท้องคุ้ง
ใช่คนที่เขาแจกก่อนก็มีแต่ อันนี้อันนี้น่าจะแจกทีหลัง
ก็ขออภัยนะครับซึ่งวันนี้ก็มี
หลังจากที่แห่กฐินเสร็จ
ทอดมันแม่แป๊ด โดยการนำของเจแห้งนะครับ
น่าจะ ไม่รู้มันก็ต้องรอแต่แต่ไม่น่าจะถวายหรอกว่า
เจแห้ง แล้วก็หลายๆท่านและ บริษัท มิตซูลิฟนะครับและกลุ่มวัยรุ่นนาป่านะครับและคุณเฉลียว
นะ นะ
มิ่งขวัญ นะครับหลายๆท่านที่นำมาคุณ นักลินนะครับแดงอลามนะครับวันนี้ก็นำ
ไปเจไปเอาด้วยดิ ไปเอามาใส่
เอาไก่ทอดนะครับ
ไปเอามาแล้วก็ใส่ถุง
ที่เอ่ยนามมาไม่หมดนะครับก็ขออภัย
นี่คืออะไร อันนี้ขนมจีน
มันเยอะจริงๆปีนี้ประมาณสามร้อยนะครับถ้านับนะครับ
ก็ใส่ถุงแล้วใส่ถุงแล้วก็เอามากินที่บ้านก็ได้
ที่ลงทะเบียนไว้ก็ประมาณสักสองร้อยหกสิบอันที่มาอีกที่จะ
ก็เป็นถ้วยไงแล้วก็เอาไปใส่ถุงไงถุงมีอยู่ดิ
มาแจกนะครับก็อีกเยอะ นะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกและสถานที่ด้วย
อันนี้คืออันนี้คือโรงทานขนมจีนนะคะ
อย่างเช่นตรงนี้ก็ คุณเดชา อาทิตกุลพร้อมทีมงานนะครับ
นี่มีเหมือนกัน
ก็นำ
ตาไปไหนแล้ววะ
เช่นข้าวกล่อง
ได้ทำเจตนาในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ สองพัน กว่าปีเขาทำบุญด้วยให้ทานด้วยเขาบอกว่าจากที่ไม่มีนะจนกระทั่งนางสามาวดีก็ดีหรือว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดีหรือจะเป็นนางวิสาขาก็ดีก็เคยเป็นคนยากจนมาก่อนนี่แหละ แต่เพราะความฉลาดรู้ว่าบางคนนะบางคนชอบไปกู้เขานะยิ่งลอกระบบยิ่งแสบแรง
อันนี้แคท
กู้ไปกู้มาไอ้ก็หาว่าเจ้าหนี้แม่งโหดมันที่จะนำไปใช้หนี้ในการก่อสร้าง
ใหญ่มากทุกคนโรงทาน
แล้วการซ่อมห้องน้ำซ่อมห้องสุขาเนี่ย
มีทุกอย่างเลย
เขาเรียกอมตะบุญเป็นบุญที่ไม่ตายนะโยมนะ โยมโยมไปวัดมีคนไหนบ้างมาถามว่าหลวงพ่ออยู่ไหน
ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแจก นะครับตรงโน้นก็ยังไม่แจกแป๊บนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวกฐินลงก่อนแห่กฐินลงมาเสร็จนะครับบางท่านก็มาคอยนะครับก็ขออภัย
เอาเอาใส่ถุง
อภัยอาจารย์ศักดานะครับบางท่านมาคอยนะครับอาจจะร้อน
ค่ะ
อ่าก็แจ้งให้ทุกท่านทราบพอดีเดี๋ยวเขาจะ
โอ้ย
เริ่มแจกก็กฐินเสร็จ
ก็คือปัจจัยเหล่านี้เขาเอาไปรวมเพื่อจะได้ไปสร้างถาวรวัตถุ แต่วัดที่เวลาก็สร้างเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้เนี่ยต่างๆโยมไม่ได้สร้างให้ใครสร้างเพื่อตัวเองนะ เวลาเรามีงานบวชงานสวดงานศพเราก็ต้องมาใช้ของเราโยมวันละแสนแปด นะแล้วเรานะ เขาบอกได้พระไปได้ดีขนาดได้พระเพิ่มอะไรแย่เลยโยมนะว่า นะมันเผาเหลือแต่ตอเลยนะ ฉะนั้นเขาบอกว่า เพื่อ นะเขาบอกว่าฉันไม่ได้ไปไหนนะตังก็น้อยเสีย เสีย ทอดพระป่าจะเป็นเจ้าภาพทอดผ้า
อ๋อหยิบได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องทำด้วยศรัทธา
ค่ะ
นะฉะนั้นวันนี้มีโอกาส
อันนี้คือไก่นะคะไก่ข้าวข้าวไก่ ข้าวไก่ทอด เออ
ไก่ โยมโยมได้ของโยมล้างตัวสติเกิดมาสวยสอง
อันนี้ นี่นะคะทุกคนสิ่งที่ได้มา <laughs> สิ่งที่ได้มาก็คือนี่เด้อพี่น้องนี่นี่นี่ ได้มาซ้ำนี่แหละ คนหลายค่ะ แนวกินกะ นี่ นั่งกินสมเจียมกันเลยพี่น้อง